จังหวัดมหาสารคามนะครับจัดพิธีรับมอบผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือและเนตรนารี ที่ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครับ ที่ห้องประชุมเบญจบงกฎโรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีรับมอบผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือและเนตรนารี ที่ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการลูกเสือจิตอาสา โดยมีนายกำพลเจริญลักษณ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต1พร้อมด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือ ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือและเนตรนารีเข้าร่วมในพิธี
ทั้งนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะ ที่ผ่านการอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ตามเกณฑ์ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี ที่ได้รับพระราชทานผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานจำนวน 1,854 คน 118 โรงเรียนค่ะ